ครับ
พร้อมแล้วบอก
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ช่างสุรศักดิ์พันลึกครับจาก AT ALL ปราจีนครับวันนี้จะมาสอบเข้าหัวแลนครับ
อ่ะ
แป๊บนึง เอาเอามาเอา สวัสดีครับเอายัง
ยังยังหนึ่งสองสามอ่ะ
เอา สวัสดีครับผมช่างอภิชาสาดน มาจากบริษัท AT ALL ปราจีนบุรี วันนี้จะมา สอบ เข้า
โง่เอาเสียบบุหรี่ให้หน่อย
splice ครับ
Indoor outdoor
indoor outdoor ครับ
เออ ด้านไหนถามว่า indoor หรือ outdoor
เอามา
indoor หรือ outdoor ไอแอลใหม่เลย
อันนี้ outdoor
เอาใหม่ ตรงนี้ outdoor ใช่ไหม
สีอะไร
เอ้ยอันนี้อันอันนี้
มาสอบ
indoor ในบ้าน สีเหลืองเปล่า
มาสอบ
พี่พี่เออพี่จะไปสีอะไรจะไปสีเหลืองใช่ไหม
เออ splice สีเหลือง
เออก็ indoor
เออมา
แรง บอก
จะมาสอบ indoor ใช่ไหม
เออ ตอนเขาให้เรียนเราไม่เรียนไอ้พวกเนี้ย
เอาหนึ่งสองเอา
สวัสดี สวัสดีครับผมช่างอภิชาสานนท์ครับมาจากบริษัท AT ALL ปราจีนบุรีวันนี้จะมาสอบ splice indoor
พี่บอลโทรมาว่ะบาส พี่บอล เอามา เอามารับสายอย่างเงี้ยบอกว่าโทโทรศัพท์ฉันใช้ใช้ถ่ายคลิปอยู่
ครับ ครับผม
อ่ะ
อยู่ครับเขาถ่ายคลิปอ่าพวกสอบอยู่ครับ
อ่ะเอามามาเนี่ย
เดี๋ยวเนี่ยครับคุยได้ครับ
ฮัลโหลค่ะ ค่ะ ค่ะ เอาเอาใครกลับคะ ได้ค่ะ ได้ เออเอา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 ไกลสอนกลับมาก็ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ แต่แต่เออเดี๋ยวที่เหลือแอดมินเขาจัดการใช่ไหมคะ ให้หนูบอกแค่ช่าง
มาไม่ครบเดี๋ยวไอ้ตัวค่ะ
เงียบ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 
อ่ะ โอเคได้ค่ะ ได้ค่ะ ก็โตมาขายไงคะมาหลายคนด้วยไงพี่บอล มันก็เลยล้น
ไม่ต้องไปแล้วเว้ย อ้าว อะไรวะ
ได้ค่ะ
ขอเครื่องวัดหน่อยครับ
เดี๋ยวเดินสักครู่
รอกันรอกัน
เขาคุยโทรศัพท์แป๊บนึง
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้นครนายกน่าน่าจะอีกแค่ไม่กี่วันเดี๋ยวก็หมดแล้วค่ะ
ดันต่อเข้า
เพราะเดี๋ยวเพราะว่าช่างซ่าเขาหยุดไงคะจังหวะมันก็เลยล้นหยุดหยุดไปทีมหนึ่ง โอเคค่ะ ค่ะเดี๋ยวค่ะ เอาอะไร เสร็จแล้วใช่ไหมเอาตัววัด วัดกดไงอันเนี้ย กดได้เลย กดได้เลยใช่ไหม
อ่านี่ splice
มา
เข้ากัน
เท่าไหร่ครับ
เอาเสียบยัง
ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ ดี บี ครับ
แป๊บนึง
เอามาขยับให้ดูหน้าจอหน่อย
แป๊บนึงรอก่อน ผมว่า สุกัญญาสี่เป็นโควิดเนี่ย
เออก็วันนี้ให้รีเจ็คงานอยู่ เฮ้ยพี่สะใภ้ ช่างตอมอะ ติดโควิด เอเมียช่างนันอะ
อืมอ่ะ
นี่นะคะ เราเราดูจากตรงไหนวะ
ดู auto open
อ๋อวาล์ว open ทุกตัวแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
อ่ะ โอเค